จริงๆผมกับกับพี่จูนคุยคุยกันนะ
มีโอกาสกลับมาคืนดีกันไหมคะไม่มีค่ะ
คุยกันตลอดแล้วก็มีความเข้าใจที่ดีต่อกันแหละ
ไม่มีค่ะไม่ได้กินอาหารหมาแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วง
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนคนนั้นที่บอกว่าพ่อเขาพูดถึงว่าอะไรนะมันหายไปละอ่านไม่ทัน ค่ะเขาพูดถึงดีก็ขอบคุณค่ะถ้าเขาพูดถึงดีเนาะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันไหมคะไม่มีค่ะ ไม่มีเป็นอย่างนี้ดีแล้วคือคือถ้า ถ้ายังอยากกลับมาเป็นครอบครัวคือถ้ายังอยากเป็นครอบครัวอยู่อะค่ะไม่อยากบอกเลยเราไม่ต้องอยากก็ได้ เพราะวันนั้นเราไม่ได้ผิดอะไรแล้ววันที่เราไปเคลียร์กันเรื่องหย่าเราก็ไปเคลียร์กันเรื่องอื่นด้วยหมายถึงว่าฟ้องเรื่องนึงสุดท้ายไปหย่ามันไม่ใช่แต่เรารู้อยู่แล้วเราก็เลยเราก็เราก็เตรียมไว้อยู่แล้วก็อย่างเงี้ยดีที่สุดละค่ะ ไม่มีค่ะไม่ได้กินอาหารหมาแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วง เป็นแบบนี้บางทีมันคุยกันสบายใจกว่าเนาะมัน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 เลยจุดนั้นมาแล้วอะค่ะมันมันเป็นมันเป็นมันเป็นจุดที่เราหาความสบายใจ ให้ตัวเองได้แล้ว มันไม่ มันไม่ต้องแบบ วุ่นวายกังวลอะไรอีกแล้วเนาะ ขอให้แม่จูนใจอ่อนไม่ใจอ่อนแล้วค่ะ ถ้ารู้นิสัยคือเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นค่ะ ตัดสินใจแล้วคือตัดสินใจเลยแต่ก่อนจะตัดสินใจอะ คิดแล้วปรับแล้วอดทนแล้วพยายามแล้วทุกอย่าง พอวันที่แบบ ตัดจบก็คือจบ ไม่มีแบบอะไรอาวรณ์สมกึกสมกักเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกไม่มีแต่ก่อนที่จะตัดสินใจอะโหก็ on on off off แบบผู้หญิงทั่วคนทั่วไปเลยเอ๊ะเราทำอย่างนี้ดีไหม เรา อันนี้ก่อนไหมเป็นความผิดของเราไหมอะไรอย่างเงี้ยมันวนเวียนเวียนวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังพบหมอที่ที่ไปเหมือนในโพสต์อะค่ะ ที่ก็ยังพบจิตแพทย์อยู่คุณหมอยังไม่ได้ให้หยุดยาเลย อืมเพราะว่าเราเราจะคิดวิตกกังวล เหมือนแบบชีวิตเรา ก็ดีมาตลอดอะเอางี้เราไม่ได้เคยมีเรื่องอะไรที่ทำให้แบบ เป็นปัญหาอย่างเงี้ย เออชีวิตโชคชะตาคนเรามันก็แปลกเนาะ เราก็มีชีวิตที่ดีมาตลอดอะเอาจริงๆพอมันเจอเรื่องเนี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเจอเบอร์นี้นึกออกไหมเราไม่ได้เตรียมใจไว้เลยว่าเราต้องเลิกกับสามีเรามีลูกมีครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักของเราอยู่ดีๆการงานเราก็ดีเพื่อนเราก็ดีสังคมเราก็ดีชีวิตเราก็ดีอ่ะแล้วอยู่ดีมันมีเรื่องนี้เข้ามามันแบบมันเกินจะรับอะนะวันนั้นอะ ใจมันแบบแตกสลายมันแบบมันหลายอย่างแต่ว่าคนเราเนาะ ไม่ว่าเราจะใจแตกสลายขนาดไหนอะมันก็ไม่ได้ไม่มีไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องแบบร้องไห้โพสต์ เฟซบุ๊ก คร่ำครวญอะไรอาวรณ์ให้ชาวโลกรู้ถูกไหม เราเก็บไว้ได้เราเก็บไว้ได้เราไม่ต้องบอกใคร เออ นั่นคือไออาการว่าเราไม่ได้ป่วยขนาดนั้นดูอาการเราแล้วเราไม่ได้เป็นคนป่วยเฮ้ยไม่ใช่ยูคิดเองอันนี้ยูคิดเอง แล้วยูกล่าวหาเองไม่ได้ โรงพยาบาลนะคะมันจะมาปลอมเปิมอะไรเช็คประวัติการรักษาง่ายจะตาย ศาลขอเขาก็ดึงมาให้หมดแล้วมันมาปลอมอะไรมาโรงพยาบาล มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่แบบ อะไรอะ พูดไงดีวะเออมันไม่ใช่แบบ หมอตำแยรักษาที่บ้านอ่ะมันไม่ใช่ คือเป็นจิตแพทย์ค่ะ เออแต่ทุกวันนี้ก็ยังพบอยู่เพราะว่ามันก็จะจะมี คือมันไม่ใช่มีเรื่องครอบครัวเรื่องเดียวละตอนเนี้ยมันก็กลายเป็นมีเรื่องอื่นเวลาที่เราก็ consult กัน เออแต่หมอก็จะอัปเดตตลอดว่าเออช่วงนี้เป็นยังไงเจออะไรมาบ้างรู้สึกยังไงมีสิ่งนี้มากระทบรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นการเช็คกันละกันเนาะแต่ยาก็ยังไม่หยุดเลยค่ะแต่ว่าถามว่าโหเป็นซึมเศร้าประเภทแบบฆ่าตัวตายเปล่าไม่ใช่นะชีวิตนี้จะไม่ฆ่าตัวตายอยู่แล้วยังไงเราต้องไม่ตายแต่ว่ามันจะเป็นอีกบะด้วยแล้วก็เป็นแบบวิตกกังวลคิดวนอะ ว่าชีวิตมันจะเป็นยังไงต่อไปหนึ่งสองสามสี่
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ